สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทพอโต้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัทพอโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะลูกค้า ติดตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตสต็อก Vios นะคะที่สาขาหนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับหกคันนี้นะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย แล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ พี่ๆคันนี้นะสี สีเทาดำนะมีคันเดียวบอกก่อนเลยนะคะ ส่วนมากของหนูนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางก็จะมีพวกสีเทาแบบนี้นะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร รถปีนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ ประมาณ เจ็ดพัน นะ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ สีเทาดำสวยๆนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime ให้ครบเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อ่า นี่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ อลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบยางก็จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะ แล้วยังได้ยางปี สองพัน ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกนะ ดอกยางนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ภายในคันนี้นะคะ อ่ะ คันนี้ล็อกนะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ เบาะหนังเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์วิ่งประมาณ เลขไมล์วิ่งไปประมาณแสนห้านะ แสนกลางๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคันถัดมานะคะ คันนี้นะ สีเทาสวยๆ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ ประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ คันนี้ออปชั่นเหมือนคันแรกเลย คันนี้ออปชั่นเหมือนคันแรกเลยนะคะ ลูกค้าต่างกันที่เลขไมล์นะ ต่างกันที่เลขไมล์คันนี้ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูด้านในนิดนึง นี่ภายในคันนี้นะ เหมือนกับคันสีเทาดำเลยนะคะ พี่ๆที่ไม่ได้พาดูนะคันนี้นะคะ ไฟหน้า อ่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ออโต้นะ แล้วก็ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมโรงงาน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ กับราคาคันนี้เพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หากใครสนใจคันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวส่งรายละเอียดคลิปเต็มให้นะคะ แบบเรียวๆคันเดียวนะ แล้วก็ในส่วนของคันถัดมานะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์แสนสองนะคะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะ คันนี้จะได้เป็นตัว เอ็น ที นะคะ นี่ใครอยากแบบ ได้รถนะผ่อนสบายสบายแนะนำเลย คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะ ถ้าเป็นตัว เอ็น ที นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ออปชั่น ออปชั่นด้านในนะ ต่างกับตัวมิดเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้พวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ power สามก้านนะ ภายในเป็น power สามก้านแบบนี้พวงมาลัยนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน แต่ว่าได้เป็นเบาะผ้านะคันนี้ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พี่ๆขา ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ นี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันถัดมาคันนี้ก็น่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนประมาณ ห้าพัน ปลายๆ อ่า ห้าพัน ปลายๆ เท่านั้นเองนะคะ นี่ คันนี้ล้อกระทะเหมือนกันนะ ออปชั่นด้านในเหมือนกันหมดเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวดูด้านท้าย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน นี่ คันนี้นะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามสามเก้า ฟรีดาวน์จัดได้เลยนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ทุกคัน จัดได้เต็มฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ ตัว เอ็น ที เหมือนกันปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เนาะ ห้าพัน ปลายๆสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนมากนะที่จอดอยู่สาขาหนึ่งก็จะมีแต่ตัว Entry นะคะพี่ๆ ตัว Mid ตัว High มีหมดนะ ราคาเริ่มต้น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มีรถตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปเลยนะคะ หากใครสนใจคันไหนอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย นี่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง นะคะ แปด เจ็ด หก สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า นี่ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะ แล้วก็ยังรับประกันหลังการขายให้นะคะ ใครดูคลิปนี้มานะ จัด อ่าจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น โลนะคะ แล้วก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ หนึ่งปีเต็ม ฟรีภาษีพรบล้างทำความสะอาดขัดสีดูดฝุ่นให้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะ แล้วทางบริษัทนะคะ ยังมีบริการตรวจรถตรวจโครงสร้างให้ลูกค้าทุกคันนะคะ รับประกันว่ารถคัดเกรด เอ มาให้แล้วทุกคันนะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอน หากใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง นะคะ แปด เจ็ด หก สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ